ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมตีอีกครั้งนะครับ หรือแมงมกทีวีนั่นเองนะครับ วันนี้ เราก็นะครับ ก็อยู่กันในเซิร์ฟเดิมนะครับ Minecraft นะฮะ โอ้ เราก็จะมาเล่นกันใน เอ่อ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าเราวันนี้เราจะมาเล่นอะไรนะฮะ อืม เอ่อ อันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Block Hunt นะฮะ ใช่ฮะ ใช่ใช่ Block Hunt นะฮะ นี่ฮะ แล้วก็เข้าไปเลยนะฮะ เข้าไปฮะ แล้วเราก็ไปดูครับ อ่า เราได้เป็น hider ผู้ซ่อนนะครับ เราเลือกครับว่าเราเป็นตัวไหนนะครับ เราก็จะมาเล่นกันต่อนะครับ โอเคครับ มี hunter กี่คนครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่ทราบนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ชื่อว่า บี เอช ซี ซี โอ ชื่อเท่นะฮะเนี่ย อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียง เสียงอะไร นะอีกหนึ่งไปครับ โอเคครับ เรามา ปลอมตัวกันเลยดีกว่า ตอนนี้เราไปกระถางต้นไม้อยู่นะฮะ เราต้องไปหามุมดีๆนะฮะ ซึ่งมุมดีๆที่ผมหมายถึงก็คือ เราจะต้องไปหาที่ซึ่ง hunter จะหาเราได้ยากที่สุดนะฮะ เท่าที่ เราจะทำได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาที่ไหน ที่นี่นะฮะ เป็นจุดที่ดีที่สุด อ่ะ ผมว่าเรา อยู่แถวนี้แหละ โอ๊ย โอ้มันมาแล้วครับ hunter ถูกปลดปล่อยแล้ว นะเราเราหลบหลบหลบแถวนี้นะฮะ อย่าให้มันเห็นเราก็พอฮะ โอเคครับ เราก็หลบนะครับ อีกห้านาทีจะหมดเวลานะฮะ เราก็หลบนะฮะ ถามว่าไอเนี่ยนะครับ ดูครับมันจะ ขึ้นมาไหมครับ มันจะบึ้มเรานะฮะ ด้วย ที เอ็น ที นะฮะ นะครับ โชคดีเราไม่ได้อยู่ข้างล่างนะฮะ โอเคฮะ เราก็ต้องเสี่ยงดวงกันต่อไปนะฮะ ผมรู้สึกว่ามันกำลังมาแถวผมนะเนี่ย ต้องดูนะครับ มันจะขึ้นมาทางเราหรือเปล่า ถ้าขึ้นมาเราก็สวยเท่านั้นเองครับ เราก็วิ่งกันเลยครับ อยู่ทำไม ฮะ สงสัยจะมีคนปลอมตัวแถวผมด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าได้ยินเสียงแมวนะฮะ โอเคครับ <coughs> เออสักครู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ สักครู่นะครับ ฮัลโหลครับ อ๋อ โอเค โอเค เออ ใครยิงมาครับ สักครู่นะครับ ผมปรับอะไรก่อน โอเคครับ โอ้ นะครับตอนนี้เรารู้สึกยังจะไม่มีใครเจอนะอ้าวเฮ้ยโอ้อันนี้ hider ครับ hider หรือว่า what อ่านะฮะเขาถามว่า zombie killer อ้าวเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเขา ต้องเป็น hunter ไล่ hider แต่นี่ hider ไล่ hunter ยังไงครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย lag ครับ โอ้นี่มันยังไงครับเนี่ยโอ้ยโอ้โห ล็อกมากครับ เราท่านแนะนำนะครับเราไม่ควรไปยุ่งนะครับเดี๋ยวจะโดนจับได้เอานะครับ สำหรับคนที่ยิงธนูนะครับ hunter จะดูจากแบบธนูมาจากทางไหนแล้วก็เดินไปตามทิศนั้นนะอันนั้นเป็นอะไรที่แย่มากเลยครับ นะฮะ มันไม่ได้มาทางเราครับมันกำลังไล่ตามไก่ครับโอ้โหไก่วิ่งเร็วมากครับไก่หายไปไหนแล้วครับโอ้โหกระถางต้นไม้วิ่งตามครับ แล้วผมก็ต้องรีบวิ่ง วิ่ง เรามาหลบเนียนตัวตรงนี้ก่อนนะฮะ หลบแถวๆนี้ก่อนนะ ฮะโชคดีครับเราวิ่งมาหลบก่อนนะฮะ อะไรที่ โชคดีนะครับเราวิ่งเราหลบก่อนไม่นั้นเราตายนะครับเนี่ย วิ่งมาทางเราแล้วอยู่ทำไมครับอยู่ทำไมครับวิ่งสิครับ วิ่งครับ วิ่งครับ อยู่ทำไมครับ วิ่งครับวิ่งวิ่งวิ่ง no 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 อย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้า เฮ้ยอ้าวแล้วไง ไป โกโก้คัน ไม่นะไม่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 เจ้าเจ้าฆ่าข้าไม่ได้นะมันไม่ดีนะฆ่าข้ามันไม่ดีนะ ฆ่ากระถางต้นไม้บาปกรรมนะ นะเข้าใจไหมฆ่ากระถางต้นไม้มันบาปกรรมนะ อย่าฆ่าข้าเลย ข้าจะวิ่งต่อไปจนกว่าเจ้าจะเลิกตามข้าอ่ะอ่ะเอาแล้วไง อ๋อครับ ดูครับมันยังตามเรามา มันมาแล้ว หนีรอดอีกตัว มาเจออีกตัวแย่มากเลยโอ๊ย ไปเลย โอ้ยโกโก้คัน ครับวิ่งต่อไปทาคิชิ วิ่งต่อไปทาคิชิ วิ่งต่อไปทาคิชิ อีกสองนาทีครับ วิ่งต่อไปทาคิชิ วิ่งต่อไปวิ่งต่อไป วิ่งต่อไปครับอยู่ทำไมครับโอ้โห hunter ตึมเลยครับ วิ่งต่อไปทาคิชิ วิ่งต่อไปเร็ววิ่งวิ่งเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงนี่ซิกแซก ซิกแซกครับ เรารอดมาได้อย่างหวุดหวิดนะฮะเราก็วิ่งต่อไปครับอยู่ทำไมครับ วิ่งต่อไปครับโอ้โห วิ่งเลยวิ่งเลย โอ้โหอยู่ไม่ได้ครับอยู่ก็ตายสิครับวิ่งวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดเท่ากับเร็วนะครับ โอ้โหลัดล้อครับต้องลัดล้อด้วยครับโอ้โหคุณพระช่วย โอ้ไม่รู้ครับตอนนี้ อย่าสนใจข้างหลังครับวิ่งอย่างเดียวครับเป็นทาเคชินะฮะโอ้ไม่ใช่นะครับเราต้องวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งอย่างเดียวอยู่ทำไมครับโอ้โหเสียงดังแว่วๆมาแถวนี้เลยนะครับแสดงว่ายังอยู่นะครับโอ้โหวิ่งต่อไปครับวิ่งอ้อมโลกครับ วิ่งต่อไปครับอยู่ทำไมครับวิ่งต่อไปวิ่งต่อไปโอ้โห วิ่งต่อไปครับ วิ่งต่อไปครับรอเช็คครับมีใครตามไหมครับโอเคครับเรารอดแล้วนะฮะ โอ้โหวิ่งอ้อมโลกกันเลยทีเดียวเออ What the What What มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห มาแรงมาแรง โอ้โหร้อนแรงร้อนแรงมาก ร้อนแรงมากครับร้อนแรงไปละร้อนแรงโอ้โหร้อนแรงร้อนแรง ไปไหนกลับมานี่เจ้าทองไปไหนกลับมากลับมานี่ สงสัยเมื่อกี้เราออกนอกเขตนะครับก็เลย ตายนะฮะต้องอันนั้นก็เป็น ผมลืมนึกนะฮะ ไปไหน เจ้าทางต้นไม้กลับมาเน่ กลับมาเน่เลยกลับมาเน่ย่า ย่าย่าย่าไปไหนแล้วครับเนี่ย ย่ากลับมาเน่กลับมาเน่กลับมาเน่ย่า กลับมา กลับมา ไปไหนกลับมาเน่ ข้าจะฆ่าเจ้าไม่ เมื่อกี้เกือบชนะแล้วครับเนี่ยไม่น่าตายเลยครับโอ้โหเซ็งฮะ จีจีนะฮะจีจี อะไรที่แย่นะฮะ โอเคครับเรามาเป็น hider นะฮะ เลือกทีม hider โอ้โหเสียงจุดประทัดดังสนั่นบ้านเมือง ดังลาตีอะไรสักอย่างแล้วผมจะพูดอะไรเนี่ยเออ นะเราก็ I just did or die with เมื่อกี้เรางงกันเลยทีเดียวนะครับหลบปั๊บตายปุ๊บงงเงิบครับเงิบเลยนะฮะ เราก็เดินเล่นนะฮะอีกเก้าสี่แปด เจ็ด หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ เร็ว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  โอ้โหแมปนี้แมปถนัดผมนะฮะ ผมแมปนี้ผมชอบนะ แบบนี้ผมชอบนะแมปถนัดผมเลยอะนะฮะอันนี้เป็นแมปที่ผมถนัดสุดๆอะ ผมมีมุมประจำตัวนะฮะอันนี้ก็สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟนี้ก็ไปใช้กันได้นะ มุมเนี้ยนะครับเนี่ยมุมเนี้ยครับ ถ้าซวยหน่อยก็แค่โดนเจอนะฮะ ฮะแล้วก็หลบฮะเนียนฮะ เนียนต่อไปฮะอ้าว ไม่ มาทำไม อยู่จะมาทำไม ใครเชิญอยู่มา ฮะเราสอดส่อง สอดส่องอยู่ทางนี้ ฮะตอนนี้มันยังไม่ขึ้นฮะเราก็รีบวิ่งหาบ้านเข้าก่อนเลยนะฮะ หาที่หลบก่อนนะฮะผมก็มีมุมประจำผมอีกอย่างนะฮะเอานี่ไม่ใช่ทางเข้าอ๋อนี่ครับทางเข้าอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าไปเนียนตัวก่อน แล้วผมต้องเลือกว่าผมควรจะเป็นอะไร เราต้องเป็น crafting table นะฮะ โอเคครับเรามาเนียนตัวนะฮะเนียนตัว คาถาพังตัว นะเรามาเป็นคาถาพังตัวกันนะ โอ้มีคนใช้ skin มี creeper ด้วยนะสำหรับคนที่ใช้รหัสแท้นะเวลากดดูชื่อผู้เล่นก็จะมี skin ของผู้เล่นอย่างนี้นะครับ แบบขึ้นเป็นหน้าว่าคนนี้ใช้ skin ยังไงนะฮะเราก็ นะฮะ ตอนนี้ hunter มีสี่คนห้านาทีห้านาทีเย่เย่เย่เฮ้ยใครโดนฆ่าโอ้โห คนนี้น่าทึ่งมากครับโดนดับไหมค่ะคือ hunter มันก็ต้องฆ่าเราได้เยอะกว่าอยู่แล้วนะฮะ hunter เขาชุดเกราะเต็มยศครับดูเราครับไม่มีอะไรเลยนอกจากขวานไม้กับกากากนะฮะที่ไว้วิ่งหนีครับ นี่นะครับธนูอัปเกรดเท่านี้นะครับ ไว้วิ่งหนีอย่างเดียวนะโหเป็นอะไรที่แย่มากนะฮะ เดี๋ยวจบรอบนี้เราก็จะจบการถ่ายทำคลิปเลยนะฮะโอเคฮะ วันนี้เราจะไปผจญภัย adventure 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 นะแต่อย่างแรกผม ผมจะปลอมเป็นกระถางต้นไม้ เฮ้ย โอเคครับ เราไปสำรวจด้านบนกันดีกว่า นะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ระดม โอ้เราจะมา หญิงหญิงเลยหญิงหญิงหญิง นี่แน่ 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 นี่แน่เอาเอา นี่แน่ เอาแล้วผมตกมาไงเนี่ย เฮ้ยเสือฮึบ โอ้เรามาอยู่หลังคาแล้วโอ้โหโอ้โห นะเราปีนมาอยู่บนหลังคาโอ้โหวิวสวยมากฮะ ยิงเลยยิงเลยนะยิงมันยิงมัน ยิงมัน ยิงมัน ยิงมันยิงมันยิงมันอย่าให้มันขึ้นมาได้ ขึ้นมาละสวยกันเลยทีเดียว ครับอุ้ยอย่าอย่า ลงไป ลงไป ลงไปละ ลงไป ลงไป แกด้วยลงไปลงไป ลงไป เราเราเนียนตัวต่อไปนะอย่าได้สุด อ๋อ นะฮะ Super อี เอ็กซ์ อี นะฮะนี่ผมก็ยังงงว่าผมได้มาไงนะฮะ สงสัยคงเป็นแบบคนที่เล่นได้นานนะฮะหรือไม่ก็ยิงพวก hunter ได้อย่างนี้นะฮะ โอ้โห melon block นะฮะ สะเทือนปัตตภีกันเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย เมลอนบล็อกยิงธนู โอ้โห ที่จริงมันก็คนเล่นเนี่ยแหละครับว่าแล้วผมจะเวอร์อะไรนะโอ้โหนี่คือไฟนะโอ้โหควันเท่มาก เฮ้ย อย่านะอย่า อย่านะอย่าเชียว เข้ามายิงไส้แตกนี่นะนี่นะเอาไปเอาไปเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน เอาไปกินเอาไปกิน เฮ้ยโอ้โห หลบเลย หลบเลยฮะหลบเลย เรา เป็นพลซุ่มยิงนะตอนนี้เรากำลังโดนโจมตีนะฮะ นี่นะนี่นะ จ้าเอ นี่แน่ กระเด็นไปซะ อย่าฮ่อฮ่อโยโอ้โอ้ตอนนี้ผมติดอยู่ในหนึ่งในสองที่ยังเหลืออยู่นะฮะ ผมคือ hider สองคนสุดท้ายกับอีกหนึ่งคนใครก็ไม่รู้นะฮะ hunter มีสิบสองคนผมกับใครสักคนที่เป็นชาวต่างชาตินะฮะ เราเหลือกันแค่สองคน hider คุณพระ สองคนสุดท้ายครับโอ้โหมุมนี้เป็นมุมที่ยอดเยี่ยมมากไม่มีใครเจอหรือเปล่าครับไปแล้วครับกระโดด อย่างรอครับไปเลย อีกหนึ่งนาทีครับ อยู่ทำไมอยู่ทำไม โอ้ยโอ้ยโน โห เซ็งนะฮะ ไม่น่าผีผาเลยนะเมื่อกี้นะฮะ โอเคครับเรามาเลือกคลาสกันก่อน อีกคนเดียวโอ้ยอีกหนึ่งนาที ไอ้ ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนมันฆ่าข้าไอ้เจ้าไหนมันฆ่าข้านี่ ไอ้บิงกี้ อุ้ย rocket jump นะฮะ ก็ทนรับไปนะครับคือมันก็อาจมีการผิดพลาดทางเทคนิค นะครับ ผมเห็นเมลอนขยับได้ครับแถวนี้ฮะ ผมเมื่อกี้ผมเป็น hider อยู่ผมเห็นแวบๆแถวนี้แหละ สงสัยโดนฆ่าไปแล้วมั้งครับเนี่ย หรือไม่ก็หายไปไหนแล้วครับ โอ้โหประตูปิดได้ด้วยเออ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะครับ มันมีเค้กด้วยเหรอ อ๋อใช่มันมีเค้กครับใช่ใช่ ใช่ใช่ no ครับพิมพ์ไปเลย จี จี นะฮะ จี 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 ฮะเราต้องเอ้ยซออ๋อซอ จี จี เอ้ใครบางอาจมาฆ่าข้าข้าจะฆ่าเจ้า นะฮะเราก็จะเล่นอีกสามรอบแก้มือนะฮะแก้มือ เสียงปะทุ เสียงพลุดังตุ้มตามเฮ้ยโอ้โห creeper สายฟ้า no เรามาดูกันดีกว่านะฮะเราก็ไปดูอย่างอื่นกันนะฮะ เราก็มาเล่นโอเคครับก็หมดเวลากันแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีพ่อเถอะครับโอเคครับสวัสดีครับ